พรรคเพื่อไทยตายแน่นอน พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์แน่นอน ดิฉันไม่เคยเชื่ออย่างนั้นเลย ดิฉันไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยค่ะ เพราะถ้าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ไปนานแล้วค่ะ เราเป็นพรรคการเมืองที่มีผลงาน เป็นรูปธรรมมากที่สุด และต้องเผชิญ ชะตากรรม ทางการเมือง สาหัสที่สุดค่ะ พรรคนี้โดนรัฐประหารมาแล้ว2 ครั้ง ถูกยุบพรรคไปแล้ว2 พรรค กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์เกือบ200 คน ปลดนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง ถึง6 คน โดยที่ ผู้ที่ก่อรัฐประหาร ไม่ต้องคดี แต่ผู้ก่อตั้งพรรคนี้ ถูกจองจำ จิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยค่ะ